เบิ้ล
เรียไปให้พวกอันไหนก่อนเด้อ
ย่านอยู่สามตัวครับผม
ส่งไปบักอันหนึ่งเขาก่อน
อืม
เลขพ่อใหญ่ใจตัวตัวนี้บ่
ถามเบยมาดิสิ
เบิ้ลครับเบิ้ลถ้าสองมาอีกแสดงว่าเบิ้ลสองสองสี่แท้เลยสองสี่สองแท้เลยสามหางครับท่านผู้ชม
แล้วก็ขีดอะไรตรงนั้นให้มันมัน
สองสี่หก
นั่นแหละเดี๋ยวก่อนรอลุ้นครับรอลุ้นครับรอลุ้นครับ
เมื่อ วางหันมันออก
ป่าเนาะ
ชมครับท่านผู้ชม
เอามา
มาดูครับ
มือนี้เรื่องเจ้าที่เจ้าทางมือนี้ขอโชคขอลาบ
ยาย
ผม
เที่ยวมากับเมาหมาก
มาหนึ่งตัวแล้วครับ
บ่
เนี่ยนี่ก็การไหว้กลางแจ้งนะครับ ความเชื่อทางประเพณีเนาะที่
มานี่เร็ว
แม่ผู้ใหญ่แกไม่เคยเลี้ยงพระภูมิเจ้าที่
ด้วยแขวมันเหลือหลายบ่
แม่นางธรณ
บักกระซับคีวามเบาได้โว้เลย
ผีบ้านผีเรือน อืม
นี่อยู่ซี่นี่
ประมาณนี้แหละ
ซีออกมาแล้วเว้ย
พระคุณบิดามารดา ทุกๆคน
ผู้ยุ่นก็เด็กหน่อยเขาอันเนี้ยจะมันมันปั้นแบบผักร้านอันพ่อใหญ่อันนี้เฮาก็มันคือพ่อใหญ่ใจแน่ก็คือพ่อใหญ่ใจหรือเฉพาะเราหัก
คนบักลูกบักนอก โอ้นี่เป็นลูกอีเม แม่มันก็ได้หลายเดือนแล้วแม่นบ่
ฮะ
แม่มันก็ได้หลายเดือนแล้ว
ว่าเอาเขาแล้วเว้ย
ก็ลูก อืมมันนี่
มันก็ลงได้เนาะเอิ้นกูพี่แมว
เพื่อเอิ้นกูพี่แมว
อืมพูดเอิ้นอยู่เงินอยู่ว่าไร
ก็ได้เลย
โอ้ยเลขงามจ้ะว่ะ
ก็ได้แล้ว
สองสี่ นั่น
นั่นนี่เห็นเห็นเลยดิ
เออแล้วมันสิลงมาอีกตัวหนึ่งนอกตุก
ใช่
โอ้ยว่าซื้อเลขอย่าไปซองเขาเขา
นาน นอนออกอยู่
เดี๋ยวเพิ่นให้กินอิ่มกินเต็มก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ
จุดถูกเบิดพุ่นละ
อืม
เขาน่ะ
ถาม
โอ้คนถือ
เดี๋ยวเด้ออ้าวเด้อ
เด่นคนเล่นเลขเขา
เดี๋ยวเราดูเลขทูปครับ
สองศูนย์บ่ต้องถามผู้ใดดอกน้อย
น้องเขาจะล่าเนาะ
ผู้นี่ลินคัก
ไอ้ถูกเพิ่นเบิกกันบ่ได้บ่
ลาฉัน
จะหันหน้าไว้หลายให้ถูกเบิดก่อน
ให้เพิ่นกินอิ่ม
อัดดีขึ้นนอนหลับ
แม ว
เอากันคือว่าพูดเขา
เลขที่สาม
แต่เรามันสิแต่ว่ามื้อนั้นวันเห็นตองสิมาเขาก็
เลขหกบ่
ชุดละตัวว่าแม่นบ่
ยายว่าหกหกหรือสี่
ไป ตัวไหนล่ะ
เลขหนึ่งว่าเลขหนึ่ง
ล่างบ่
เลขหก
เนาะ ต่างคนต่างเห็นเลยเด้อบัดนี้ ต่างคนต่างเห็นบ่เห็นนำกัน
ไปละโอ้ว่าแต่บ่มา
หกดินี่หกค่ะค่ะ
เบอร์หกกับเก้า
โอ้ยไปขัดเอาข้าวเดียวอีหล่ะ
เอา
หก
คือสิว่าไปทางหันเดียว
โอ้ยสมองมันบ่อยู่
เลขหกเลขหกเสือนาง
ไปเบิ่งแม่แล้วเขาผู้ใดมีสุข
บอกว่า สมองมันอันไปบ้านละลูก
สองสี่หกอ่ะสองสี่หกโอ้เลขยังงามแต่สองสี่หก
โอ้สองสี่หก
ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นลูกพี่
เบิ้งครับผมนี่แหละ
แม่เดี๋ยวว่าจะมาออกอีกได้เว้ย
สองสี่สามสามงามมากเลย
แต่เบิ่งออกมาก่อน
งานบอครับแห่ครับ
เออเชื่อเถอะนะ
บาทนะครับ ในหัวหมูสามหัวก็ต้องได้สามตัวครับผม
ขีดทางว่าต้องไปเอามันนั่นมันไปขีดทางเชื่อเถอะ
หัวหมูสามหัวก็สามตัวเนาะ
สามอีหลีน่ะ
วันนี้นะมันสิได้
สองสี่สาม
อืมสามเนาะ
มาแล้วครับผม
สามสาม
แต่มันสิไปไกลน่ะ สามบ่
สามสาม
สามเดียวเลย
สามสอง
สามสาม
เพิ่นใจเฮาได้เพิ่นใจเฮาเลี้ยงไหมบ่เพิ่นตั้งแต่
ได้ยังอ่ะยาย
ยังบ่ทันฮู้
เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
สองสี่สามเห็นยายเห็นสอง
อารุณสองตัวได้อะไร
สองสี่สาม
แม่นบ่
อืม
มันเป็นอย่าง
แมน
ก็สามมาจริง
ที่อย่างยัง
ๆ ไงนั่น
สามนะ
เอ
เออ
เด้สามมาแล้ว
อเลขเรียงครับ
เออ
เลขเรียง
ลงไปแน่นั่นแน่อัน
สามสี่
ถ่ายไว้เด้อครับ เด้อถือว่าแกให้โชคก็ได้นี่
เออ
สามงามเจ้าว่า
มาแล้วมาแล้วเพิ่นให้ละลาบานี้
โอ้ยสามตัวเนาะสามหัวก็ต้องสามตัวครับผม
เออมันมีใช่ สามหัวหัวห้าหัวหก
สามหัวก็ต้องสามตัว เลขสวยด้วยครับ เลขเรียง มาแล้วครับปุ่นโอ้ถ้าดูดีๆมีหนึ่งด้วยนะ ข้างล่างน่าจะเป็นหนึ่งนะนี่
ที่หนึ่งบ่เว้ย
ก่อนโถย
เนาะ
อีหยัง
นี่นี่ดูดิ
ให้เบิ่ง
โอ้ยบอแมนหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
อีหยังขีดลงมาอีหยัง ขีดกันเป็นเลขหนึ่งเอ้า
บุญไม่เหมือนกันเนาะ
ขีดเป็นเลขหนึ่งเอ้านี่นี่เลขหนึ่งเอ้า
เออ มันจะไม่มีเลขหนึ่งอย่างนี้นะ ให้เลขหนึ่งหรือเปล่า
แต่ว่านี่เนี่ยมันอีหยัง
อืม
แต่มันขี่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 เนาะ
นี่ว่าเลขงามแต่ว่าสัตว์เจ็ดก็บ่
สองละแต่ว่าจะไหนจะมันมี
มันไม่ขีดขึ้น
เนาะ มันจะมันไม่ขีด
ไงนี่
ว่าอีกมันหมดแล้ว
เจ้าที่เจ้าทาง
สามหัวสามตัวครับ
มันหมดแล้วมันมี
โปรดมาผาย หมานข้านอน โตกหมานข้านอนเบิดบ้านเบิดเมืองนี่ล่ะ
เหลืออยู่ใส่
อยู่ดีไม่แห้งนะ
มาแล้วครับ
ดูแลปกปักรักษาบัดนี้
บานนี่
กินแล้วก็ดูแลปกปักรักษาทำมาค้าขึ้นราบลื่น
ให้มันมีโชคมีลาภต่อไปอันนี้เด้ออ่ะ
ไปใส่มาใส่ก็ให้คล่องให้แคล่ว ยาย
อันนี้ความหวังของหมู่บ้านครับ จะถูกทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> จะถูกทั้งหมู่บ้าน เออ
กินบ่
จะถูกทั้งหมู่บ้าน
กินเจ้าหรือยังเสือ
เดี๋ยวหยังถามเพิ่นบ้าง
กินเขามา
อยากได้ของเนี่ย
ถามกินเจ้าหรือยัง
หนึ่งสองหนึ่ง
จำหยัง
ถ้ามองเป็นหนึ่งก็ได้นะครับ
อันนี้ก็ เอา
หมาเท่ๆ
ปาดเอาปะนี่
หรือจะมองสองสี่สามนี่ชัดเจนมาก
ปะนี่เอาหยัง
หรือหนึ่งสี่สามก็ได้
แม่เอ้ย เอาออกไปเลยบัดนี้
หนึ่งสองสี่ก็ได้
เอามาต้มน้ำมันต้องต้องมาไป
อ่าตอนนี้เสสังมังคลาแล้วตอนสุกันนะ
ที่นี่หน่อย
เราเบียร์มาเอาครับผมอ่า
เอาออก มาเอามาเอา
เอาไป
อันนี้ออก
เอาน้ำหวานน้ำว่างไปเอาพูดแล้วเราฟ้าเอาไปเพิ่นกินเบียร์
เราให้ละผามันน่ะพิษแน่น่ะ
เออนั่นฟ้าเออเอาเออเอาเราให้มันนะแม่เอ้ยเอาเราให้มันแน่เออไปให้มันไปกิน
สามหัวสามตัวนะครับ
หมูเนาะนะปะนี่เนาะ
พูนพูนพูนไปเบียร์
เอาฝาเบี้ยมาเลย
เบิ่งทางไกล ขอผลไม้ให้พ่อใหญ่หนองแหน่
ทางไกลบ่เบิ่งบ่น่ะเบิ่งทางไกลสิล่ะ
นั่นบัก ยังบักยัง
หยังนะปะนี่
สาว
บักยังก็มา
เออ
เบิ่งทางไกลสิล่ะงามบ่
ข้างไกลเบิ่งสุข้าง
ข้างไกล
เฉลี่ยหนึ่งเนี่ยล่ะ
เป็นบุญวาสนานะครับ สามตัวสามหัวสามตัวครับ
เอาทูบออกที่ละนะสาทูบออกเลย
อืมอ่า.